Hold me close till I get up. Time is barely on our side.
โอเคครับก็วันนี้อยู่กับกีตาร์ Yamaha นะครับ ตัว FX 370C นะครับ ก็เป็นกีตาร์ที่ราคาสูงพอสมควรนะครับ แต่ก็ยังไม่ถือว่าสูงมากนะครับ ราคาประมาณ 15,000 นะครับ ก็ เสียงก็ ทุ้ม เป็นโทนทุ้มนะครับ ต่อไปมาลองเล่นเป็น แบบโซโล่กันนะครับ แต่จุดที่แตกต่างก็คือลองดูนะครับ เห็นกันครับ จุดนะครับที่หายไปนะครับ กีตาร์ทั่วไปจะมีนะครับ แต่ว่าของ Yamaha บางตัวเขาจะทำแบบนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้ทำไม โอ้นี่ตามราคาก็ หมุดนี่เป็นมุกนะครับ เป็นมุกจริงๆนะครับ งัดไปขายเลย ที่หายไปไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่ทำนะครับ แต่ผมงัดไปขาย ต่อไปนะครับเรามาลองดูแบบ เล่นโดยใช้แอมป์นะครับ นี่ยังไฟยังไม่เข้า เดี๋ยวผมจะลองตั้งแอมไว้ระดับกลางนะครับ โอเคครับมาลองฟังกันใหม่นะครับ อันนี้คือทุกอย่างระดับกลางหมดเลยนะครับ ขออีกทีนะครับ คอกีตาร์ถือว่าจับได้ถนัดมือนะครับ ไม่ใหญ่มาก ไม่ เล็กมาก นะครับ ก็รูดได้สบายนะ ส่วนตัวผมคิดว่า <coughs> กีตาร์ตัวนี้นะครับ เหมาะที่จะเล่นเพลงแบบ เพลงเศร้าๆนะครับ หรือเพลงแบบเพื่อชีวิตอะไรอย่างเงี้ย โอเคครับก็ ส่วนตัวผมนะครับชอบกีตาร์ตัวเก่าที่ผมรีวิวส่วนใครยังไม่ดูก็ กลับไปกดดูได้นะครับ คลิปแรกเลยของผมนะครับ กีตาร์ตัวนั้นเสียงเพราะมากนะครับ แต่ก็ นะครับก็กีตาร์แต่ละตัวนะครับมีความต่างที่ไม่เหมือนกัน ตัวนี้นะครับจะเป็นเพลงที่แบบออก แนวทุ้มๆจะเพราะมากนะครับแต่ว่าตัวที่ผม รีวิวไปเมื่อครั้งที่แล้วอ่ะมันจะออกแนวหวานๆนะ เอาไว้เล่นจีบสาวจีบอะไรอย่างนี้น่าจะ work กว่าอันนี้น่าจะเอาไว้เล่น แบบเล่นกับเพื่อนเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับออกงานอะไรอย่างเงี้ย ก็สำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับในการทำคลิปนะครับก็ขอบคุณ ที่เข้ามารับชมนะครับ